เขามันของแท้
โอ้ยมันก็ เหลืองามดีเนาะเออ
งามแฮงมาเบิ่งมาเบิ่ง
เออ
โอ้ยไอ้เล็ก
เออ
ที่แรกก็ย่างผ่านไปเอ้า
เอาใส่นะใส่นะใส่นะ
ย่างมาหันก็บ่เห็นก็
เอาเก็บตัวแล้วนะที่ไหน เฮ็ดละโงก เก็บเก็บเออ
เนี่ย
โอ้ยคือมานเดียวคนนี้นะ โอ้ยเล็ก นี่ครับดอกนึง นี่ดอกนึงพี่น้อง โอ้ย นี่หมากันทุกคนครับนี่ โอ้ยนี่ก็
มาแต่เฮ็ดเถา
มันสอนของเราเนี่ยแล้วนี่ นี่ก็เต็มครับ
เต็ม
เต็ม มาแต่เด็กเกิดก็สาวเลยครับ มาครับเสียนเห็ดแล้ว เสียนเห็ดนัดมาครับวันนี้ ตอนนี้นะครับโอ้เต็มพี่น้อง ไหนเด้อวันนี้เด้อมากับเสียนเฮ็ดบานนี่ เออพ่อปูแล้ว
เออขอกันเด้อ
ครับ
เก็บทาย ไม่ได้กินน้ำมันแถวนี่ดอก มันเขียนบ่เลยมา
อ้าวบ่ไฟมันนำสวดจ้ะ
เอาไม่ใช่เดี๋ยวไปมาผอม
เอามาเบิดตั้งแต่นี่ก็เอามาคือกันนะ
เดี๋ยวมาเฮ็ดไข่ใหญ่เลยดิ
โอ้ใหญ่หน่อยเราเจอเลย
ไม่ใหญ่
เนี่ยที่บอกให้ทายซะก่อนว่าสิไปทายอยู่
ก็คือมา
ฮะ เอาเอาจะ ห่วย เฮ็ดเพิงเขากำแล้ว <laughs> ไอ้ใหญ่หน่อยว่า เรากินกี่หมดเนาะ งานไต่มือที่สองครับมันนี้งานไต่ งานไต่พี่น้องนี่ ฮะ อยากไปหาเรานี่ ไปหายายอ้อยคนเดียว มันจะบ่เห็นกัน
ดอก
<laughs> เอา
สอง
เอา เก็บเก็บ เฮ็ดเพิงฝ่ายพี่น้อง งานไต่งานไต่
หมานหมานเด้อ
หมาหมาเนื้อปูเด้อแต่เนี้ยขาวๆนั่น
แม่นบ่
โอ้
อืม
กำลังออกพี่น้อง
นี่กำลังออกดอกน้อย
นี่ ใช่ละ
ๆเออ
แม่นบ่
บ่แม่นดอกนะ
บ่แม่นบ่แม่น
อืม ดีดอก
เฮ้ย โอ้
แม่น
นี่ดินี่โอ้นี่
โอ้ข่อยเหยียบ
นี่ครับ
มันแม่นบ่
แม่นอยู่ ใช่
ขามัน
ก็เป็นเนี่ย เก็บให้แล้วเบิ่งติ
มันแบบเดียวกันนี่
เฮ้ยถือไปให้แล้วเบิ่ง
แต่ว่าเก็บ
เอา เดี๋ยวจะให้เสียนเพิ่นเบิ่งครับพี่น้อง <laughs> คิดว่าแม่นอยู่นั่นแหละ ใส่เห็ดไข่
มันคือเป็น
เอาเห็ดไข่
มันเฮ็ดไข่
เห็ดไข่ครับพี่น้อง มาพี่มาพี่
แต่ว่ามันไข่มัน
อืม โอ้ย
ของแท้ของแท้ โอ้ยมาเด้อขวัญเลย
หนึ่งดอกพี่น้อง
แม่นอยู่หรอคะ
แม่นแม่นแม่น นี่
ไข่ไข่
ไข่อันโอ้ยกี่เกียงเนี่ยนี่แม่นแท้ เกียงเบิ่งมันนะ นี่เอานี่
เราได้ดอกหนึ่งตัวแถวนี้ก็ถืออยู่
โอ้ ไป
แต่ว่ามันบาง
ตุนไปยาวครับพี่น้อง เห็ดกอครับพี่น้อง อืม เอาเก็บเก็บ
ข้าเป็นอยู่ สองดอก
เออแม่ความเรานะ ของยังไม่ทำงาน เก็บเก็บ
บ่ได้เอาเอาเมื่อใส่ก่อน
แม่จังไอ้แม่ตายละ
แต่ว่าอยู่ทานเขาก็บ่อึดดอก
เออ แจ้งตาแล้วบาดพี่น้อง แจ้งตาแล้วแจ้งตาแล้ว เอา หนุ่มกันอีกพี่น้อง เนาะ อู้นั่นนี่ดอกนึงเห็ดเพิง เห็นบ่ นี่เด้ตั้งกี่เด้อยู่นี่ เห็น ดอกหนึ่ง โอ้ย ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกนี่เอาเล็กๆได้อยู่ เอา เก็บพี่น้องเก็บเห็ดไข่ นี่ให้กระเปีย
โอ้ย
ฮะ
แม่ก็ได้ดอกนึง
โอ้ยอุ้ยเด็กๆนี่ครับดอกนึง มีอีกดอกนึงพี่น้อง โอ้ย โอ้ย แดงคืน
แดงแดง ระวังนี่
นี่แม่ นี่ดิ
ตัวก็ดีเดี๋ยวตัวใด
เห็ดกอเห็ดกอ เห็ดเพิงปลายพี่น้อง
นี่แหละเฮ็ดที่เราตามหา
อืม นี่แหละคือจุดหมายของมันครับนี่
พูดพูด
เฮ้ย
นี่ดิ
เห็ดเพิงปลายนี่นะพี่น้อง
หาเบิ่งดี
อ่อนสอนนะ
ขวดน้ำได้อยู่ข้างล่าง <laughs> หมดให้มันเห็น
เอ้ย
เป็นยังเป็นยัง
นี่นะนี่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  แมน เราเน้นเราเน้นเห็ดละงอกอย่างเดียวแล้ววะ
อืมบ่เห็น เห็ดไข่เทากันยังเอา
เห็ดละโงก บานนะ
อุ้ย เธอถ่ายบอก
เฮ้ย
นี่ขอถ่ายก่อนนะ
อุ้ย อุ้ย โอ้คือผ่านเนาะ
เฮ้ย เฮ้ยนั่นแฟนเธอเก็บมัน
เอาเก็บเก็บ
ไปถ่ายลูกให้ฉันเก็บเหรอ
เอาเก็บตัวแล้วนะที่ไหน
เดี๋ยวค่ะ
เห็ดละโงก เอาเก็บเก็บเอ้ย
เนี่ย จริง
โอ้ยคือมานเดียวคนนี้เลย
มันตามหน้าตานี่
เอานี่อีกหน่วยหนึ่งโอ้ยยางผ่านไปได้ยังไงเหมือนกันนี่
นี่ แม่ ได้เห็นละโงก
วน เต็มตาแล้วเต็มตาแล้วพี่เนาะ
สี่ดอกแต่ว่าต้นได้ดอกเขา
โอ้ยเรื่องไว้เก็บซะก่อน
ดอกเดียว
แค่ที่สิถาซะก่อน เนี่ย
ดังมาอย่างแดงดูกู
นี่ได้ดอก
ที่ใด
งาม
อืม
มีสองดอกแต่ว่าได้ดอกเดียว
ดอกงามๆไป
นี่เดี๋ยวเห็นบ่
โอ้ตัวนี้เน่าเลย
เออเหมือนเห็นละโงก
อืม เอาไว้เขาซะ สองดอกพี่น้อง ชัดเจน เห็ดไข่งามๆ นี่ครับตัวเล็กเราก็ เห็ดเพิงครับ เห็ดเพิงเห็ด ไข่ เห็ดไข่
ไข่สวยๆเจียวอยู่ตัวเหมือนกินแล้ว
ไข่งามนี่เนาะ ไปทางไหน
ละ
ยังไงเฮ็ดเลย
ต้องฟ้ายังมาจักดอกเฮ้ย
อืม
ดอกเดียว
โอ้ยออกเดี๋ยวมันซ่อน
ดอก
เฮ็ดของมันเหลือง
เห็ดไข่ดอกบานๆยังไง พอดีพอดี
มันใจเลยว่า เขาของเด็ก
โอ้ยมันกับ เหลืองามอีดีเนาะเออ
ของเด็กว่าเขาว่า งามแน่มาเบิงมาเบิง
เออ
โอ้ยไอ้เล็ก
เออ
ที่แรกก็ย่างผ่านไปเอ้า
เอาใส่นะใส่นะใส่นะ
ย่างมาหันก็บ่เห็นก็
เดี๋ยวนะ
งามงามสองดอกบักใหญ่
หนึ่งสองเออ
อืม
นี่หมากันทุกคนครับนี่ โอ้ยนี่เต้า
มาแต่เฮ็ดเถ่า
มันสอนของเรานี่แล้วนี่นี่
เฮ็ดไข่พูนเนาะ
อื ม
หยับ
อู้เห็ดไข่ปุ่น
อุ
แบบคอยเอาก่อน
้ยมึงเนี่ยไปเอาอยู่ไสอีกนี่ตั้งที่พี่เอาอีกเฮ้ย
อืม อือนี่ก็เต็มครับนี่ก็เกือบเต็ม
เต็มเลยโอ้ยเฮ้ยเองโซ่ดอกงามๆแน่จะเองโซ่ดอกกันบ่งาม
เกือบเต็มเกือบเต็ม ไป โอ้นี่คือบอกเนี่ยใหม่ๆอืม
เดี๋ยวเอาใบใหม่ออก นี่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 
เออโอ้นี่ เห็ดเพิงนี่ โทรมา
โทรมา
มากันทุกคนพุ่นอันอีกพุ่นหนึ่งอ่ะอยู่พุ่นครับอัน
หัวดาหัวดา
โอ้ยนักนักแล้วของเราเนาะบัวป่าก็ซื้อได้หรอเออ
ทำทานสิ
เออ ระวังของก็ของก็ไม่ล่มด้วยเออ เป็นหัวหมัวก็อยู่พี่น้อย มันอยู่ใส่ละ มันอยู่ใส่อยู่นี่ ฮะ โอ้ยปลาเฮ็ดไข่เลยแม่นี่ นี่ยางมาทางสายมือนี่ปลาเฮ็ดไข่เลย
แล้วแม่วันนี้
โอ้ยเฮ็ดไข่ก็หลายนี่
โอ้ย เขาต้องหูว่ามีเฮ็ดฮะ
แม่นครับนี่ ปลาเฮ็ดไข่ได้นี่เออ
โอ้เจ้าคือบ่ให้เบิ่งบ่เอา
จักเราจักยังมองไหน อยู่ในดงพุ่น โอ้เป็นหัวหมัวกันอยู่ <laughs> หามึงเฮ็ดไข่ก่อนวะ
โอ้ยมันดอกหน่อยแต่ว่า มันหลายอยู่แม่
กินไปเถอะนี่
โอ้ยหวานว่าสัน
โอ้ยข่อยเห็นข่อยบ่ได้เอาเด้อแนวนี้
เนี่ยอยู่ใส่ล่ะ
แม่
ไปเอามา
ไปสิไปพ่อไปสิไปหูจักว่าเก็บพ่ออยู่ไส
อยู่ใส่ล่ะม่วนเฮ็ดอยู่ใส่ล่ะ
แต่ว่ามันพ่ออยู่
โอ้ยอยู่ในรถพุ่น
ว้า
เอาไปไว้รถแล้ว
จิโด
อืม
แล้วงงรอบแรกนะบอ
คันแม่นมัน ตัวนี้
ตัวเป็นแพทย์นะบอเอาไปไว้รถแล้ว
<laughs> บ่นี่ล่ะ
บอ
มันกับ คันแม่นมันดอกแนวก็หลายๆอยู่มันก็หลายดอกเนาะ
แปลว่าเอาไปไว้รถนี่แปลว่าได้เต็มกับตาแล้วแม่นบอก
แต่ว่ามันดอกน้อย บ่เครื่องกับตา
โอ้
มาแต่น้องแค้นบ่
โอ้ โอ้เก่งเก่งเก่งยอมรับว่าเก่ง
ให้กูซะตัวนี้
ฮ่าฮ่าฮ่าขอกันดอก
เพราะว่าปันหัวข่อยเสียบห่ามือกินบ่เป็นดอกมึงน่ะ
นี่ครับผลงานของ บ่าวตุ่นกับสาวเลครับทีมงานเคยแล้วครับ ไปไต่เอา
ไปเงี้ยเสียงแข็ง
ไปตัวไปไต่เอาตีหา นี่ครับผลงานมันนี้ครับ เอาคลิปนี้เอาไว้สำเนียงพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ